วันหนึ่งนะครู พานักเรียน ซึ่งเป็นเด็กประถมเนี่ยทั้งชั้นเลย นะไปที่ ห้องประชุมนะ ซึ่งโล่งนะ ไม่มีเก้าอี้ แต่ว่ามี ลูกโป่งนะหลากสีเลย ครูก็บอกว่าให้นักเรียนเนี่ย เขียนชื่อตัวเองแล้วก็ปะติดไว้กับลูกโป่ง นะให้เลือกมา คนละ1ใบ แล้วก็เขียนชื่อลงไป ของตัวเองเนี่ยติดลงไปที่ลูกโป่ง เสร็จแล้วก็ไปวางไว้ที่เดิมนะ กลางห้องประชุม นักเรียนก็มีทั้งหมดประมาณนี่ 50-60 คนนะ ลูกโป่งก็เรียกว่า เกือบจะเต็มห้องประชุมเลย ทีแรกเด็กก็งงนะว่าครูจะให้ทำอะไร สักพัก ครูบอกว่าเนี่ยให้ทุกคน ไปตามหาลูกโป่งที่มีชื่อของตัวเองติดอยู่ เท่านี้แหละนะโกลาหลเลยนะ นึกภาพเด็ก 50-60 คนนี่ ไปควานหาลูกโป่งที่มีชื่อของตัวเอง นะ มันจะโกลาหลแค่ไหนครูให้เวลา5 นาที <laughs> ปรากฏว่า ครบ หมดเวลาแล้ว ก็มีเด็กไม่กี่คนนะที่หาลูกโป่งของตัวเองเจอ คราวนี้ ครูให้คำสั่งใหม่นะ ให้นักเรียนเนี่ย เอาลูกโป่งที่อยู่ข้างหน้าตัวเองเนี่ย และ ไปมอบให้กับเพื่อน ลูกโป่งที่ได้มาเนี่ย มีชื่อเพื่อนคนไหนติดอยู่ก็เอาไปให้คนนั้นแหละ ให้เวลา5 นาที บอกว่าไม่ถึง5 นาทีเลย เด็กทุกคนก็ได้รับลูกโป่ง ที่มีชื่อของตัวเองติดอยู่ ครูก็เลยถามนักเรียนว่าเนี่ย มันต่างกันยังไงนะ ครั้งแรกกับครั้งที่สองเนี่ย ครั้งแรกนี่ให้นักเรียนหาลูกโป่งของตัวเองนี่โอ้ยโกลาหลมาก แต่ครั้งที่สองเนี่ยเอาลูกโป่ง ของเพื่อนไปให้เจ้าตัว สุดท้าย ไม่นาน ไม่ถึง5 นาทีตัวเองก็ได้รับลูกโป่ง ที่มีชื่อตัวเองติดอยู่ นะ ครูก็เลยสอนว่าเนี่ยลูกโป่งนี่ก็เหมือนกับความสุขของคนเรานะ คนเราถ้าจะไป เอาแต่หาความสุข ใส่ตัวหรือหาความสุขของตัวเองเนี่ย มันยาก แต่ถ้าเรา มอบความสุข ให้กับผู้อื่น นะ หรือนึกถึงความสุขของผู้อื่น สุดท้าย ความสุขก็จะกลับมาสู่เรา สุดท้ายเราก็พลอยมีความสุขด้วยนะ อันนี้เป็นการสอนวิชาชีวิตที่สำคัญมากนะ สำหรับเด็ก ซึ่งผู้ใหญ่ก็ต้องเรียนรู้เหมือนกัน เพราะทุกวันนี้คนเราเนี่ยคิดถึงแต่ความสุขของตัวเองคิดแต่จะหาความสุขใส่ตัว ดิ้นรนขวนขวายที่จะหาความสุขมาให้ตัวเองแต่สุดท้ายก็ กลับไม่เจอความสุขมีแต่ความทุกข์เพราะว่าต่างคนต่างก็ แข่งแย่งแข่งขัน ชิงดีชิงเด่นกัน นะเหมือนกับเด็กที่สารวน หาลูกโป่งที่มีชื่อตัวเอง แต่ถ้าคนเราเนี่ยคิดถึงความสุขของผู้อื่นแล้วก็พยายาม มอบความสุขให้กับผู้อื่นสุดท้ายความสุข ก็จะ เป็นของเรา กิจกรรมนี้ยัง จะว่าไปมันก็สอนให้เราเห็นนะว่า ถ้าเราช่วยผู้อื่น สุดท้ายเราเองก็ได้รับประโยชน์ด้วย หรือผู้อย่างนึงคือว่าการช่วยเขา ก็คือการช่วยตัวเราเอง นะ อันนี้มันขัดกับ สามัญสำนึกทั่วๆไปหรือคำสอนทั่วๆไปนะที่บอกว่า ถ้าเราช่วยคนอื่นมากเท่าไหร่นะเราก็ เสียเปรียบมากเท่านั้น แต่ที่จริงแล้วเนี่ย การช่วยผู้อื่นนั่นแหละนะที่ กลับกลายเป็นการช่วยตัวเราเอง อันนี้คล้ายๆกับ นิทานเรื่องหนึ่งนะ ชายคนหนึ่งเนี่ย เกิดหมดลมหัวใจหยุดเต้น มาพบอีกทีก็ เจอยมพบาล ยมพบาลก็พาไปห้อง ประชุม แห่งหนึ่ง มีโต๊ะอาหารขนาดใหญ่เลยนะ แล้วมีคนนั่งล้อมโต๊ะนั้น บนโต๊ะนี้ก็มีอาหาร นานาชนิดเลย ทั้งไทยฝรั่งจีน นะ เรียกว่าพรั่งพร้อมบริบูรณ์ นะทั้งไก่ย่างปลาหูฉลาม ต้มยำ แฮมเบอร์เกอร์พิซซ่า สารพัด หมูย่างหมูกระทะ นะของหวานผลไม้ แต่ก็ สังเกตว่าชายคนนั้นสังเกตว่าคนที่อยู่รอบโต๊ะเนี่ย ดูผอม นะ ดูท่าทางหิวโหย ก็เลยถามโยมบาบาว่าที่นี่ที่ไหนโยมบาบาบอกนรกไง ชายนั้นก็แปลกใจทำไมนรกจึงมีอาหารพรั่งพร้อมบริบูรณ์ แล้วก็สังเกตนะ อีกอย่างหนึ่งคือว่า บนโต๊ะเนี่ยนะช้อน ของแต่ละคนเนี่ย รวมทั้งส้อมด้วย ยาวเป็นเมตรเลย นะช้อนปกติมันก็แค่ไม่กี่นิ้วนะ แต่ว่าบนโต๊ะ สถานที่อย่างนี้เนี่ย ช้อนส้อมนี่ยาวเป็นเมตรเลย3 ฟุตได้ ตะเกียบก็เหมือนกันก็ยาวเลย สงสัย สักพักโยมบางก็บอกอ้าวบอกคนที่อยู่ในโต๊ะบนที่อยู่ในห้องประชุมว่าในห้องอาหารว่ากินข้าวได้แล้ว กินอาหารได้แล้ว บอกว่าแต่ละคนนี่ กระเสือกกระสนดิ้นรนมากนะเพราะว่า ช้อนนี่มัน ยาว ตักอาหารใส่ปากนี่มันยากเหลือเกิน นะไม่ว่าช้อนส้อมตะเกียบ อาหารอร่อย นะประณีต วิลิสมาอะไรยังไงเนี่ยปรากฏว่า ตักใส่ปากนี่ไม่ได้เลย นะ ชายนั้นก็เลยรู้แล้วโอ้ ที่ ผอมแห้งหน้าตาซูบซีดเนี่ย เป็นเพราะว่า ไม่สามารถที่จะตักอาหารใส่ปากของตัวเองได้ ก็เลยเข้าใจเลยว่าทำไมสถานที่เนี่ยที่อย่างนี้คือนรก ด้วยความสงสัย ชายนี้ก็ถามโยมบาลว่าแล้วสวรรค์เป็นยังไงอ่ะ พาไปดูได้ไหม โยมบาลก็บอกสวรรค์ก็เหมือนแบบนี้แหละ ไม่ได้ผิดเพี้ยนกันเลย อ้าว แล้วมันจะเป็นสวรรค์ได้ยังไง ยมบาลก็เลยพาไปที่สวรรค์ ก็เห็นอย่างที่ยมบาลว่านะ โต๊ะ ยาว มีอาหารพรั่งพร้อมบริบูรณ์ ที่สำคัญคือว่า ช้อนส้อมตะเกียบ ก็ยาวเป็นเมตรเหมือนกัน แต่แปลกใจนะ คนที่อยู่รอบโต๊ะนี่ เรียกว่า สมบูรณ์เลยนะ ไม่มีวี่แววของความหิวโหย ก็เลยแปลกใจว่ามันเป็นสวรรค์ได้ยังไง พอยมบาลบอกว่าบอกคนใน ห้องอาหารว่าเอากินข้าวได้แล้ว ปรากฏว่าแต่ละคนนี่หยิบช้อนหยิบ ส้อมหรือตะเกียบ ตักอาหาร ไม่ได้ใส่ปากตัวเองนะ แต่ป้อนอาหารให้เพื่อนที่อยู่ใกล้ๆ เพื่อนที่อยู่ตรงข้าม ต่างคนต่างก็ช่วยป้อนอาหารให้กับกันและกัน บอกว่าก็เลยอิ่มหนำสำราญ ชายคนนี้ก็เลยเข้าใจเลยนะโอ้นรกกับสวรรค์มันต่างกันตรงนี้แหละ นรกนี่มันคือที่ที่ผู้คนนี่ คิดถึงแต่ตัวเอง แต่สวรรค์นี่เป็นที่ที่ ผู้คนเนี่ย ช่วยเหลือกัน แม้ช้อนจะยาว แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นอุปสรรค ก็เพียงแต่ว่าป้อนใส่ปากของเพื่อนตรงข้ามนั่นแหละ ส่วนเพื่อนตรงข้ามก็เหมือนกันนะเขาก็ ตักอาหารด้วยช้อนที่ยาว ของตัวมาใส่ปาก มาป้อนใส่ปากของอีกคนหนึ่ง ทุกคนก็เลย นะเรียกว่าอิ่มหนำสำราญ ไม่ผายผอม นิทานเรื่องนี้มันก็สอนเหมือนกันเลยนะว่า ไอ้การที่คนเราเนี่ยช่วยผู้อื่นเนี่ย สุดท้ายมันก็คือการ ช่วยตัวเราเอง อันนี้ก็ สอดคล้องกับพุทธภาษิตที่ว่าเนี่ย ผู้ให้ความสุขย่อมได้รับความสุขนะ นรกกับสวรรค์นี่มันไม่ได้ต่างกันตรงไหนนะ สิ่งแวดล้อมนี่เหมือนกัน แต่สิ่งที่แตกต่างคือ ความมีน้ำอกน้ำใจ หรือความเห็นแก่ตัว ที่ใดมีความเอื้อเฟื้อมีน้ำใจไมตรีที่นั่นก็ เป็นเหมือนสวรรค์นะ แม้ว่าจะ มีทรัพยากรน้อย นะ ไม่ได้พรั่งพร้อมบริบูรณ์ <coughs> แต่ก็เป็นสวรรค์ได้ทุกๆคนเนี่ยมีน้ำใจ ช่วยเหลือกัน แต่ถ้าที่ใดเนี่ยนะผู้คนเห็นแก่ตัวแม้จะพรั่งพร้อมบริบูรณ์ ที่นั่นก็เป็นนรกได้นะ อย่างทิเบตนี่นะ ก็เรียกว่าเป็นดินแดนที่ทุรกันดารมาก <coughs> ปลูก ต้นไม้ก็แทบไม่ขึ้นแม้แต่หญ้ายังไม่ค่อยขึ้นเลย แต่คนก็มีความสุขนะ ส่วนหนึ่งเพราะเขาช่วยเหลือเกื้อกูลกัน มีความสุขยิ่งกว่า สังคมสมัยใหม่หรือในเมือง ที่พรั่งพร้อมบริบูรณ์ด้วย วัตถุ สิ่งเสพนะแต่ว่า คนนี่ เครียดเป็นทุกข์กลัดกลุ้มใจ ไม่อยากอยู่อยากจะฆ่าตัวตายหรือว่าทำร้ายกัน นะ เพราะว่าพอเราคิดถึงแต่ตัวเองแล้วเนี่ย สุดท้ายตัวเองก็ไม่มีความสุขแต่ถ้าเรานึกถึงผู้อื่น มอบความสุขให้กับผู้อื่น สุดท้ายความสุขก็กลับมาสู่เรานะเหมือนกับที่ ครูได้สอนนักเรียน นะด้วยกิจกรรมตามหาลูกโป่งเนี่ย นี่เป็น บทเรียนของวิชาชีวิตที่สำคัญที่ เราไม่ควรจะลืมเลือนง่ายๆเตรียมรับพร อิชิตังปฏิตังตุมหังขอให้ตาผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วขิปเมวะสมิชตุ จงสำเร็จโดยฉับพลัน สาเพปุเรนตุสังกปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนารโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติรโสยธา เหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุความจัญไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่าน สุขีทีฆายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อาภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขังพลัง ทั้งสี่ประการคืออายุวันนาสุขภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ลาขันตุสัพพเทวตา ขอเราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์สัทธาโสทิภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ